นี่นะครับอ่ารอบรองชนะเลิศนะแข่งประเดิม
เด็กแค่สามเมตร
battle set นะครับผมแล้วก็เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศได้แล้วนะครับ
ทำไมอ่ะ
ยูสเบิร์กเจอ
ปันเดอร์เซ็ต
สีชมพูโดยที่ยูสเบิร์กเริ่มก่อน
จัว
แต่ผมไปฟังใหม่เขาว่ามันแรงกว่า
ผ่าน
ยูสเบิร์ก
เดินจั่วครับ
อืม
ทิ้งเป็นเกียร์สาม
ไม่หัวเบียดไง
ไลท์
กับรับรับ
เริ่มหลังจั่ว
มีแค่เด็กเดียวที่กันได้คือสามหนึ่ง
ยี่สิบ ห้าก็ได้
เอวา
อะไร อันนี้บวกพลัง
ที่ที่
หมื่นห้าหมื่นห้า
เชี่ย
สามเอง
มันมันตีหมื่นห้ามันตีหมื่นห้า
เอาโอเวอร์
อ๋อสีขาว
พี่เล่นแบบนี้เหรอ
ครับ
โอเวอร์ได้เปิด
แล้วหาสลิปลายแข่ง
สอง
ครับ
โอ้ตายแล้ว
หมื่นห้า
ตั้งแต่เกมหนึ่งเลยรอบนี้
หมื่นห้า
บวกหมื่นบวกยี่ทั้งเกม
ใช่
อันนี้เท่าไหร่
แปดพัน
ขี้พลัง
เดี๋ยวพี่ภูแกก็รู้สึกอย่างนี้น้องจำความรู้สึกไว้
ได้เข้า เวโดนสีขี้ไหม
ไอ้แต่ปกติเต่าไม่ค่อยเจอนะถ้าใช้บูธนะ
อ่า
กูจะโดนกูนึกว่าจะโดนสีแดงแล้ว ไอ้เหี้ยใจหายแวบเลย
อีกสนามหนึ่งโอเวอร์ตั้งแต่เกมหนึ่งนะครับ
เทคครับเปิดเจ็ด
บอด
อุ้ยไม่เจอ
ตัวไหนจ๊ะ
อะไร
ตัวไหนจ๊ะอยู่ตัวไหนจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสไลด์ก่อนสไลด์ก่อน แล้วหน้าเหมือนกัน
พี่สนุกไหมแต่ว่าไร
อ่ะ
เข้าโซ
แล้วก็บัต
อ่าเฉพาะแวนแต่ว่าบวกทั้งเกม
ไรด้วย
แวน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากี้มาตีแล้วเหรอครับ
สองหมื่นสองคลิแวน
สองหมื่นสอง
เต็มที่สองหมื่น
เฮ้ย
สิบแปด
เอ้ยลงสาม
สอง
ได้เดียว ได้เดียวนะ
หมื่นแวนขอห้าพัน
บอก ผ่านเถอะ
หนึ่งแวนข้างนี้เท่าไหร่
สิบแปด
ไปก่อน
หมื่นสองร้อย
เข้ามา
ขี้พลัง
โอ้ย
ขี้พลัง
โอ้ย
โอ้ย
โกง
โอ้ยชื่นใจ สามสามสาม
โอ้ยเบิร์ดคีเหมือนกัน
สอง ออน
แต่อันนี้ผมมีสองทิกสองหมื่นสามแปด
นึกว่าไม่ครบซะแล้ว นึกว่าไม่ครบซะแล้ว
สามแปด
สามแปดกับสามหมื่น
ขอหมื่นห้า
เล่นแบบเท่
เอ้ยเป็นสามหมื่นนี่หว่าสองแปดใช่ไหม
สองแปดใช่ใช่
ขอหมื่นห้า
เท่าไหร่นะ
หมื่นห้า
ขอหมื่นห้า
เอามีแล้ว
โอ้ไหลเลยว่ะ
อันนี้ยูนิตสี่ตัวตัวบัสหนึ่ง
แต่ใจคอเราไม่เก็บไว้ทิ้งแหละ
ไหลเลยอ่ะ
ไหลเลยไหลเลย
แต่นึกอยู่ว่ามึงจะสามารถชนะไอ้โค้ดได้แล้ว
เก็บไม่ได้ ได้จั่ว
คออะไรก็ได้หนึ่งใบ
เฮ้ยมาดีมาดีมาดี
กดไหม
แต่โบโบเช็คที่มันอยู่แต่
เออผมว่าใช่
triple heal
แล้วก็ตัวหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวนะ มันห้ามเกียร์หนึ่งตีอ่ะ มันบูทได้ไหม
บูท
โอเค
ตีกับบูทมัน
สามได้
ใช่ไหมไหนดูดิ
นี่ไงน้องไก่แดมสองแล้วกดมาเลยที่ห้า
บอกห้ามเกียร์หนึ่งตีหนึ่งตี
เรียกการเกียรติหนึ่งหรือต่ำกว่าคู่แข่งไม่สามารถโจมตีบูทไม่เกี่ยว
แล้วห้ามบูทได้หรือเปล่า โอเค ผ่านเนาะ
สามสาม
เดินจั่ว
ไม่เป็นไร
กิล โซบ้าหนึ่ง
ร่างนี้มันยังเอาร่างนี้มันลุกไป
ไลท์
สองหมื่นเลยนะ
ไปมีคู่
อันนี้ดำ
แต่ว่าบ้านหนึ่ง
อืม
ไอ้เราไม่มันตัวโอเวอร์แต่พี่อะ
มัน
บัสหนึ่ง
อ๋อน้องเหลือใช่ไหมจำนะ
ห้าม trigger การ์ดใช่ไหมนี่
ใช่แล้ว
เฮ้ยจระเข้ตายเต็มเจ็ดเปล่า
แวนบอกคิ
อ่ามิดเลยมิดเลย
ความ
อ่าได้
โอ้แต่ถ้าเกิดไม่เช็คฮิวนี่หนักนะ
ใช่แล้ว
เออ ต้องเช็คดีๆหน่อย
ไอ้ห่าแล้วไปโอกาสให้จระเข้มันมาจระเข้มันเพิ่งมีไฟ
เช็ค damage over เสร็จพี่
แต่พี่ชนะไหม
หนึ่งหมื่น
นั่นแหละคือเขาไม่ดูที่ระหว่างทางเขาดูที่ผลลัพธ์
เจ็บมา
ก็
แวนเหรอ
แน่นอนแน่นอน
ตีแวนสิ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้สองหมื่นห้า
ระหว่างทางไอ้เต่ามันจ่ายเวลห้าแค่ไหนสุดท้ายมันก็ชนะ
อ่า
อืมไรทำบรูซ
แล้วเรื่องปกติของวงการ soul charge
ปล่อยปล่อย
จริงไหม
ขออนุญาตรับ
อ่า trigger ห้ามการให้ทุกคนนี้
ก็จริง อันนี้ไม่จริง
ใช่แล้ว
อะกดไปก่อนสกิลได้เลย
ไม่มี
ตอนนี้เข้าโซยิงเรียได้ตัวหนึ่ง
หนึ่งหมื่นห้าทิกเกอร์การ์ด
สองสาม
สองสาม
ใช่
สองห้าใช่ไหม
สองห้า
ไม่ได้
ยังยังยัง
ก็เดินจัว
สามเมตรเฉยๆทวินได
มาแล้วนะครับยูสเบิร์ก
ไม่เข้า
หมื่นก่อน
สิบห้า
เอ้ยเดี๋ยว
ตีฮิตยิงเรีย
ไอตัวนี้เมื่อเมื่อกี้โดนบูทหยิบขึ้นมือได้โอเค
ไม่ตีเข้า
เสร็จเสร็จเสร็จ
เลี้ยว อะตีฮิตยิง
ทำมือเท่าไหร่
แปดพัน
สองได้ เอ้ยหนึ่งสามสองได้แหละ
สองได้ อุ้ยแวน
ตายแน่เลยกู
อ้าย
โอ้
ผ่านผ่านปล่อยสักลูกก็ไม่ได้
ผ่านเนาะ เริ่มเดินจนหนึ่งครับ
ไอ้ผมจะตายเองแล้วนะ
อ่า
แน่เลยไอ้เอ็มมีสติ
นายอยากเช็คสามเช็ค
ทิ้งนี่
double คีไปใช่ไหม
ไร
เออ
ขวดน้ำผมที่เหลือจิ๊ก
รู้รู้อยู่รู้อยู่รู้
สกิลเมนเฟส
พี่นี่มีไหม
แต่
หยิบขึ้นมือ
ในตรงกระเป๋าอะ
รุ่นน้องทำได้ดีแล้วแต่ก็ยังอ่อนหัด
บาย
เฮ้ย
เขย่าเฮ้ย
คลิเอาแวน
เยอะเนี่ย
ไปไปบูซิเลอร์
เออ
ไปป้อมซิลเลอร์
ไปไปเนี่ย
สามสิบ
กลับบ้าน
ได้นะอ๋ออุตส่าห์นึกว่าไป
ก็เพิ่มหมื่นห้า
ไอ้ยาแล้วแบบไม่กินหมูกันติด
ห้าพัน บาทหนึ่ง
อะ
ไปอ้วนนะอ้วนนะ
เหลือสามพัน
แล้วซิลเลอร์มัน
ฮะเหลือแปดพันว่ะ
ผักวิตามินไหม
ไอ้ยาแล้วกล้าสาบานไหมว่าไปซื้อแล้วแล้วแดกแต่ผัก
เท่าไหร่นะหมื่นหนึ่ง
มีต้มยำนิดหน่อย
ขอหมื่นหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็มีชีสใช่ไหม
แน่นอนแน่นอนไอ้ยาเราคิดถึงแล้วมัน
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ก็จะเป็น
ค่านี้ยี่สิบห้า
ยี่ห้าขอสอง
แวนสิบแปด
สี่หมื่นใช่ไหม
ขอสองสองห้า
อะ
เออมันยืนสามพัน
นี่หมื่นห้า
ที่พลัง
แวนสิบแปดสองคิ
อ๋อ อันนี้กระจกใช้แล้วเมื่อกี้
โอเวอร์
ฮิวพลังแวน
อยู่ อุ้ยไฟนอลฮิวด้วย
มิด
โอ้ฟนอลิวเหรอ
ใช่
ฟอนต์
สองหมื่นห้า
คิ
โอเค
เอาข้าง
ผ่านนะ
ไฟนอลรัช
สี่หมื่นห้าสองคิ
ไอ้ยาตีไปแล้วมันร่วงสามหนึ่ง
ตีใส่สามพันสี่สามสี่แปด
ทิ้งมือหนึ่ง หงายแดม
แล้วก็สกิล
แล้วถ้าไฟนอลรัชอยู่จั่วสองคอมือสองลงเรีย
อุ้ย
หายัง
ผ่านแล้ว
ฝั่งนี้ก็เดือดเว้ย
จัว
ตัวที่คอมาบวกห้าพัน
เอาไปนี่เลย
final turn หรือเปล่า
มันก็บอกไปแค่นี้เหรอ
ฮะ
final turn หรือเปล่า
ก็
ไม่มีไม่มี
เคาน์เตอร์บลาสโซชาร์สอง
ได้บอก
แล้วถ้าไฟนอลรัชอยู่จะคอโซหนึ่งใบลงเรีย
ก่อนแต่กูก่อนไม่ทันแล้ว
ตัวนี้ สกิลเดริกเคาน์เตอร์บลาสเอาเรียหนึ่งใบเข้าโซ
แต่ว่าก่อน
มือกี่ใบเนาะเมื่อกี้เช็คฟอนต์คิ
โซแปดใบยิงได้สองตัว
ใช่แล้ว
เอ้ยนี่มันคู่ใน
ไม่โดน
ห้าใบครับ
CP คู่ใน CP ใช่ไหม
แล้วก็เปิด
CP ศูนย์ห้าพี่
เออคู่อะ
ท็อปตามช่องว่างอีกฝ่าย
อะไรอ่ะ
มันเป็นก็ผูกกัน
แล้วก็
เจอกระจกเลย เฮ้ย อะไรนะ
มันจะทำไมอะบูทกันแล้วมันมี
ไม่จับปาก
มันเพิ่ม
มัน
อะไรดี
พลังบูทห้าพัน
ก็ข้างนี้สองสาม
ชี้สองใบเข้า
เก่งไม่หยุด
โอ้
สิบสาม
เลย
แล้วก็สกิลไบรอันโซบลาสองทั้งแถวหน้าบวกห้าพันแวนบวกคริ
มือใบหนึ่ง
ใบหนึ่งมันจะรีเวอร์เดสหรือเปล่า
อ่าน้องคิดดูพี่ อ่าน้องลองคิดดูไอ้ยาเกตหนึ่งเช็คโอเวอร์ไอ้ยา
ผมไม่ได้
ยังไม่พอ
ยิงไปนอนอยู่
เลเวลนี้มาสองคืนแล้วมันต้องมีแล้ว
สามทีนี่ยังไม่พอ
ไม่ไม่พอจะเอาอีก
มาใหม่ มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หยอกหยอกหยอกอันนี้ อันนี้เบาสุดอันนี้อันนี้
เท่าไหร่นะสิบสามเอง
สิบสาม
เบาสุดเลย จะ
สองได้ครับ
แค
ไม่กล้าครับ
่ อันนี้ยี่ห้า
โอ้ย
แวน
หมื่นห้า
เหี้ยมึงมึงเข้าใจเปล่าบาชั่นไหนมึงเข้าใจเปล่า
เข้าใจ
เออเออเออ
อ้า
โอเค
ย
โอเวอร์ โอเวอร์โอเค
ด้วยสามตัวอะหนึ่งทีก็ยังถือว่าโอเค
แล้วทำไมไม่คิดเทคอะ
สองสาม
เท่าไหร่
อันนี้
เมื่อกี้เป็นทิกเกอร์
สองแปด
สิบสามอ่า
สองแปด
ไม่มีได้ใช่ไหม
ลงมาจากออเดอร์สิบแปดยี่สิบสาม
ดอ
บวกแปดสามอ่าสามสิบเอ็ดแล้วก็
ผ่านไหม
ผ่านเลย
บวกห้าสามหก
เอาแล้วทำไมสาวนี้ไม่ตีบ้างนี่
ตีไม่เข้า
แปดพัน
โอ้แปดพัน
เริ่มเดินครับ
อ๋อเดี๋ยวมันจะมี skill ด้วยมาเช็คเจอ trigger
ตัวนี้บูสเซกไฟนอลอยู่วิ่งเข้าโซอ่าตัวนี้บวกอ่าไม่ใช่ตัวนี้บวกห้าพัน
บ้านหนึ่งเตะใต้กล่อง
อ๋อ
อย่าท้อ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 อย่า
ดีที่ตัว
เพราะเจอทิกเกอร์อย่างเดียวเหรอ
ท้ออย่าท้อ
เดินจวนหนึ่ง
ไอ้นี่
เตะได้แค่แถวหน้าเลย
อันนี้
แต่คนไม่ทำไร
โอเค
เออสุนา
เอ้า
มันต้องโอเวอร์เลยไหน
ทำไมทำแบบนั้นน่ะ
โอเคทริปเปิลได
เทคแวน
เป็นดีกว่า
คุยด้วย
ทำไมมึงไม่ใช่นี่ทิ้งเกียร์
เออ
คลิ
เนี่ย
อ่า
ก็ผู้ของเขาสวัสดหนึ่ง
ออกข้างนี้
หยิบขึ้นมือ
ไม่มี
โอ้ย
มือไปบาย
สกิลเคาน์เตอร์บลาส
มึงเล่นผิดแล้วเติน ทำไมวะ แต่มึงไม่ใช่นี่ทิ้งทิ้ง
ไอ้ฟ้ามันใช้ไม่ได้
ทำไมวะมันทิ้งอะไรอะ
เฮียไปตีให้กู final heal เฉยเลยสัส
โซบาห้า
สี่ไอ้ไฟอะไรแล้วไม่เกี่ยวอะไร เศร้า
เมื่อกี้ใบ
เป็นเกรดสามที่ต่ำกว่า
สามใบ
เมื่อกี้เช็คเป็นอะไรวะ
โอ้เลยอย่าได้ใส่ทำไมไม่เพิ่ม
ชิ
รอ
ไอ้ชั่ว
ดอกับ
มีที่ไงเรา
ธรรมดา
ไม่บอก
เจ็ดอ่ายี่สิบเจ็ดสามสิบสอง
อันนี้
สี่สิบสองสี่สิบเจ็ดห้าสิบสอง
สองหมื่น
ยี่สิบบาทหนึ่งลบไปอีก
อย่ากากเกิน รอ
ห้าสิบสอง
ยืนสามพัน
รอรอรอ
สามที
อะไรนะเติมเกียร์สี่เพื่อได้เหรอ
อันนี้สิบสาม
อันนี้รอบสองมันลุก
ลุกสองลุกแต่ละ
อันนี้ยี่ห้าใช่ไหม
อ่า ลุกแวนด้วย
สามอ่ะเอ้ยยี่ห้ายี่ห้า
ใส่กระจกทำไมวะ
ห้าสิบสองสามทีได้เดียว
ใส่กระจกทำไม
อันนี้เบากว่า
อันนี้อันนี้
ได้
สองหมื่น
ของใหม่ก่อน
ยี่สิบ
อันนี้สิบ
ไม่มีสาม
อันนี้ยืนสามพันแต่
สาม
เดี๋ยวแค่
ว่า
แปด
โอเวอร์
ห้าพัน
ได้ไหม
อยู่ไม่ได้ไม่ได้ต้อง
ไอ้อ่ะ
final heal อย่างเดียว
ผมขอโอเวอร์ดับเลย
เฮ้ย
โอเค
เอาเรื่องเลยเว้ยเฮ้ยไม่ไม่เอา
ยี่สิบแปด
final over
อย่าบอกได้ใส่กระจก
อ่ะ ไม่เป็นไร
อ่ะมานี่ไป
ฮิว
เดี๋ยว
อะไรพูดเอามามา
ผ่านแล้ว
พลังข้าง
ยังฮิวอีกเหรอ
โอ้น้องเขาก็มาเว้ย
คิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
แล้วผมตายเลยโอเวอร์มาอย่างเงี้ย
เอาด่าก็เขาดวงน้องเขามา
คิวอย่างเดียว
อยู่ได้ตอนนี้
ฮิวไว้
อ่า
เอ้ยจบแล้ว
ตายตาย
นี่นี่รอการ์ดอยู่มีพีจีอยู่
น้องอะไรวะ
ตัว
อาร์เรสทีเอลชนะไปนะครับ
เรที